สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน AutoThailand เราจะพาไปเกาะติดความเคลื่อนไหวนะครับของค่ายรถยนต์ Ford นะครับ โดยวันนี้นะครับทาง Ford Motor Company นะครับได้เผยโฉม Ford Everest ใหม่นะครับที่ถือเป็นเจเนอเรชันใหม่ครั้งแรกในโลกนะครับ โดยมีการออกแบบปรับปรุงใหม่รอบคันนะครับ รวมถึงออปชันต่างๆนะครับที่ทาง Ford อัดเข้ามาใน Everest ใหม่คันนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้นำด้านออปชันต่างๆนะครับ สำหรับข้อมูลทางเครื่องยนต์นะครับทาง Ford Everest Generation ใหม่นะครับจะมีให้เลือกด้วยกัน 3 เครื่องยนต์นะครับแตกต่างไปในแต่ละประเทศ โดยหลักๆนะครับจะอยู่ที่เครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร V6 Turbo นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร Turbo นะครับซึ่ง 2 เครื่องยนต์นี้นะครับก็เป็นไปได้นะครับว่าจะเปิดตัวที่บ้านเรานะครับ และอีกเครื่องยนต์หนึ่งนะครับคือเครื่องยนต์ 2.3 ลิตรเบนซินนะครับ EcoBoost นะครับที่มีแผนจะวางจำหน่ายในปี 2566 นะครับ ซึ่งจะมีเฉพาะบางประเทศเท่านั้นนะครับ สำหรับ Everest Gen ใหม่นะครับจะได้รับการออกแบบให้มีฐานล้อกว้างและยาวมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านหน้าออกแบบให้เป็น DNA สไตล์ของ Ford นะครับด้วยไฟหน้ารูปตัว C นะครับ พร้อมกระจังหน้าที่ออกแบบมาให้ดูดุดันนะครับโดยเน้นเส้นสายการออกแบบนะครับทอดยาวจากด้านหน้าจรดด้านท้ายของตัวรถ มาพร้อมฐานล้อที่กว้างขึ้นนะครับซุ้มล้อที่ใหญ่โดดเด่นนะครับเพิ่มความดุดันและแข็งแกร่งให้กับตัวรถ ในส่วนของภายในห้องโดยสารของ Everest Generation ใหม่นะครับก็เน้นความกว้างขวางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบแผงหน้าปัดนะครับให้มีความกว้างของพื้นที่นะครับคอนโซลกลางมีที่วางแก้วถึง2ตำแหน่ง ภายในเน้นตกแต่งด้วยการหุ้มหนังนะครับรวมถึงออปชั่นต่างๆมาจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบการชาร์จแบบไร้สายนะครับเกียร์อัตโนมัติแบบ Electric Shifter นะครับเบรกมือไฟฟ้ารวมถึงเบาะนั่งคนขับนะครับปรับได้ไฟฟ้าแบบ 10 ทิศทาง ตัวเบาะสามารถปรับอุณหภูมิและระบายอากาศได้นะครับส่วนเบาะผู้โดยสารนะครับจะสามารถปรับได้ 8 ทิศทาง ทั้งยังมี memory ในการปรับตั้งนะครับทั้งคนขับและผู้โดยสารมาที่เบาะนั่งแถวที่2นะครับก็ยังสามารถปรับอุณหภูมิได้อีกด้วยนะครับซึ่งออปชั่นเหล่านี้นะครับจะมีเฉพาะในบางรุ่นเท่านั้นนะครับ ในส่วนของเบาะนั่งแถวหลังนะครับหรือห้องโดยสารด้านหลังนะครับสามารถปรับพับเพิ่มพื้นที่ในการใช้งานแบบ 60-40 นะครับเรียกว่า เพิ่มพื้นที่ในการใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์กันเลยทีเดียวสำหรับความโดดเด่นในห้องโดยสารนะครับของ Everest Generation ใหม่นะครับได้แก่แผงหน้าปัดดิจิตอลนะครับขนาด 8 นิ้วนะครับและ 12.4 นิ้วนะครับขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยนะครับและยังมีหน้าจอสัมผัสนะครับที่มีขนาด 10.1 นิ้วนะครับและ 12 นิ้วนะครับที่ให้ความคมชัดสูงมากนะครับ และยังมาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อการสื่อสารนะครับ Sync 4A นะครับที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ford ครับและแน่นอนนะครับจุดเด่นของ Everest Generation ใหม่นะครับก็จะอยู่ที่ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่จะมีให้เลือกใน 2 รูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time นะครับและอีกระบบก็คือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time นะครับที่พัฒนารูปแบบมาเพื่อการใช้งานในทุกเส้นทางนะครับที่ควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้าและสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้อย่างเหมาะสมกับเส้นทางครับนอกจากนี้นะครับในบางประเทศนะครับ Everest Generation ใหม่นะครับก็จะมีระบบเคลื่อนแบบ 2 ล้อให้เลือกอีกด้วยครับและในส่วนระบบความปลอดภัยและระบบช่วยการขับขี่นะครับ Ford Everest Generation ใหม่นะครับก็มีมาให้เพียบเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ แบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางจราจรนะครับประสานระบบตรวจจับขอบถนน ระบบช่วยหักพวงมาลัยเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะ ที่ออกแบบมาเน้นการขับขี่ในเมืองและบนทางด่วน ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติขณะถอยหลัง ที่จะเพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานมากยิ่งขึ้น ระบบตรวจจับรถในจุดบอด ครอบคลุมส่วนต่อพ่วง ที่ตรวจจับจุดบอดรอบคัน เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ ระบบป้องกันการชน เพื่อป้องกันการชนบริเวณทางแยกเป็นต้น และทั้งหมดนี้นะครับคือ Ford Everest Generation ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปครั้งแรกของโลก และแน่นอนครับว่า Everest Generation ใหม่โฉมนี้นะครับจะมาเปิดทำตลาดในบ้านเราแน่นอน แต่ก็ต้องอดใจรอนะครับว่าจะเป็นเครื่องยนต์ตัวไหนและออปชันยังไงนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามช่อง YouTube Channel ของ AutoThailand ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามข้อมูลจากเรา